รักห้าแบบรักต้องห้ามห้าแบบนี้นะคะถ้าใครมีจงหลีกหนีไปไกลๆถ้าไม่อยากเจ็บปวดไปตลอดชีวิตเลยนะคะ แบบที่หนึ่งก็คือรักคนมีเจ้าของนะคะคนที่มีเจ้าของแล้วเราจะไปรักทำไมรักไปก็เสียเวลาเปล่าเพราะอะไรเพราะว่าเขามีคนของเขาอยู่แล้วเขามีเจ้าของของเขาอยู่แล้วเราจะไปแย่งชิงมาก็ใช่ใช่เรื่องไหมล่ะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าไม่อยากเจ็บปวดถ้าไม่อยากเสียใจจงหลีกไกลๆไปให้ไกลเลยรักประเภทนี้นะคะรักแบบที่สองก็คือรักนอกใจนะคะถ้าคุณเจอแต่ความรักแบบนี้คือรักกันไปมีแต่นอกใจกันมีแต่แบบว่าไปมีคนนั้นคนนี้หรือคุณเองก็เหมือนกันถ้าคุณไปนอกใจแฟนของคุณแล้วความรักมันก็เป็นอะไรที่ไม่สมบูรณ์แบบมันเป็นความรักที่เจ็บปวดทรมานนะคะเพราะฉะนั้นเป็นรักต้องห้ามเลยนะคะถ้าจะมานอกใจกันอยู่ตลอดเวลาเผลอไม่ได้เป็นนอกมีบ้านเล็กบ้านน้อยอยู่ตลอดเวลาก็เป็นรักที่ต้องห้ามด้วยจงหลีกหนีให้ไกลถ้าไม่อยากเจ็บปวดตลอดชีวิตนะคะอันที่สามก็คือรักที่ไม่เปิดเผยก็คือไม่เปิดเผยให้คนอื่นรู้แอบซ่อนไว้อยู่ในมุมมืดหรือเอาคุณไว้ตรงไหนก็ไม่รู้หรือคุณไปมีคนอื่นแอบซ่อนไว้อยู่ไม่เปิดเผยอันนี้ก็คือเป็นรักที่ต้องห้ามด้วยเช่นกันนะคะจงออกไปให้ไกลถ้าไม่อยากเจ็บปวดและอันที่สี่คือรักที่ไม่ไว้ใจกันนะคะก็คือไม่มีความซื่อตรงต่อกันไปไหนก็มีแต่ระแวงสงสัยอยู่ถ้าแฟนคุณมาระแวงสงสัยคุณไม่ไว้ใจคุณมันก็ไม่มีความสุขแต่ไปตลอดชีวิตรักของคุณนะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณไม่ไว้ใจแฟนก็เช่นกันก็เหมือนกันเช่นกันเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นความประพฤติของเขาหรือการกระทำของเขาทำให้คุณไม่ไว้ใจเขานั่นก็เป็นเพราะว่าเป็นความรักที่มันต้องห้ามนั่นเองมันจะบั่นทอนชีวิตรักของคุณเพราะฉะนั้นรักที่ไม่ไว้ใจกันนี้ก็เป็นรักต้องห้ามด้วยเช่นกันและอันสุดท้ายนี่คือสุดยอดเลยนะคะอันสุดท้ายก็คือรักที่เห็นแก่ตัวหรือรักที่เต็มไปด้วยเห็นแก่ได้อยู่ฝ่ายเดียวก็คืออีกฝ่ายหนึ่งมีแต่อยากได้มีแต่อยากเอาเห็นแก่ตัวตลอดเวลาหรือว่าไม่เคยเห็นใจเขาเลยไม่เคยเป็นฝ่ายให้เลยอันนี้เขาจะเซนได้เขาจะรู้สึกได้นะคะคู่ของคุณหรือแฟนของคุณหรือคุณก็ตามแต่ถ้าคู่ของคุณมีแต่ความเห็นแก่ตัวมีแต่ความอยากได้มีแต่อยากได้อยากเอาอย่างเดียวฝ่ายได้อย่างเดียวคุณก็จะเซนได้เพราะฉะนั้นมันจะเป็นรักที่ทรมานนะคะเป็นอะไรที่ต้องห้ามด้วยเพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากเจ็บปวดทรมานจงหลีกหนีให้ไกลเลยรักประเภทนี้นะคะแล้วคุณลองมาคิดดูมาทบทวนดูนะคะว่ารักทั้งห้าแบบนี้คุณอยู่ในรักแบบนั้นไหมถ้าไม่อยากเจ็บปวดไม่อยากเสียเวลาที่จะเอาเวลาทั้งหมดของคุณอะมาโฟกัสกับเรื่องแบบนี้นะคะเรื่องที่รักที่มันไม่ใช่ตั้งแต่แรกเพราะฉะนั้นจงเลือกให้ดีๆถ้าจะมีรักถ้าอยากมีความสุขถ้าอยากมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จด้วยถ้าความรักไม่สมบูรณ์แบบชีวิตนอกบ้านก็ไม่ประสบความสำเร็จด้วยเช่นกันนะคะเพราะว่าคุณเอาเวลาไปโฟกัสกับมันทั้งหมดแล้วเพราะฉะนั้นจงเลือกและก็จงเอารักที่ใช่จริงๆขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ